วันนี้ทีมข่าวเกือกม้ามีความยินดีที่จะนำเสนอศิลปะของเรือนไม้โบราณกึ่งปูนทรงปัญญาสองชั้น ซึ่งรูปทรงของตัวบ้านและลวดลายภายในบ้านเป็นศิลปะการก่อสร้างแนวตะวันตกที่น่าสนใจ เรือนโบราณหลังนี้มีอายุร่วมหนึ่งร้อยปี และที่สำคัญสภาพของตัวบ้านเริ่มจะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา เรือนไม้ที่ว่านี้คือบ้านหลุยส์ชื่อที่ชาวลำปางเรียกขานสืบต่อกันมาจากชื่อย่อของผู้เป็นเจ้าของบ้านคือมิสเตอร์หลุยส์ เอล ที เลียวโนเวนตั้งอยู่ภายในบ้านพักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ชุมชนท่ามะโอตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปาง รูปทรงของตัวบ้านหลุยส์เป็นแบบเรือนปั้นหยาครึ่งปูนครึ่งไม้ด้านหน้ามีมุกแปดเหลี่ยมยื่นออกมาช่องเปิดและช่องระบายอากาศเป็นบานเกล็ดไม้ทั้งหมด ภายในตัวบ้านยังปรากฏศิลปะการก่อสร้างตามแบบฉบับของชาติตะวันตกอย่างชัดเจน ส่วนชั้นบนถูกแบ่งออกเป็นห้องพักหลายห้องหลายขนาด ประวัติความเป็นมาของบ้านหลุยส์ทราบว่าหลุยส์ เอล ที เรียวโนเวนผู้เป็นเจ้าของบ้านได้เดินทางมาอยู่ในจังหวัดลำปางราวๆปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า โดยได้เริ่มก่อสร้างอาคารที่พักและออฟฟิศที่ทำการบริเวณเดียวกัน ทำให้เชื่อว่าเรือนไม้หลังนี้อาจจะมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีด้วยซ้ำไป
There's a storm across the valley, clouds are rolling in. The afternoon.
ปัจจุบันบ้านหลุยส์อยู่ในความดูแลของกรมธนารักษ์ตั้งแต่เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หรือเมื่อ เจ็ดสิบเจ็ด ปีก่อน หลังจากกรมป่าไม้รับมอบโอนกิจการทำไม้ของบริษัทบอร์เนียวจำกัด หลังจากนั้นบ้านหลุยส์แห่งนี้ได้ถูกนำมาใช้เป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่ออปหลายต่อหลายรุ่น ก่อนถูกปล่อยทิ้งร้างเมื่อหลายปีที่ผ่านมา
แล้วก็เป็นที่ทำงานนะ
ครับครับ
หมู่บ้านเฮาเนี่ยการกันนั้นนักกะ
ครับ งานหมู่ทำใหม่แหละ
หมู่ทำไมเนี่ยหมู่บ้านหมองจันองจันเอิงนี่นะหมู่ม่านใน
ครับ
ลำปางเขานี่
ครับ
ขึ้นกันเนี่ยไปอันทำไมกันเนี่ยแต่โอ้ยเดี๋ยวนี้
ครับ แล้วถึงบริเวณท่านมี
ทำงานกันเนี่ย
มีอยู่
เพราะมันจะมีกับห้างหลุยห้างบนเหนียวติดไปดูเนี่ยติดรางหมดเลย
ครับอืม
เออที่เขาลื้อแปลงบ้านพักกันนะ
เออเขาลื้ออ่ะ
เออเขาลื้อไปก่อนคือที่บ้านหลุยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นที่ของ
อืม
หลวงนะมันเป็นที่ของราชพัสดุแต่อปมา
อ๋อที่ละ อ๋อ
เออ
เช่าอยู่เดียวเนี่ยเออ
เจ้าอยู่อ๋อ
อืมเป้าเจ้า มันเจของอ๋อป้อนะ
ครับอืม
ที่บนนั่นก็ไม่ใช่นั่นไงเราไปดูไง
แล้วแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนมันเป็นของบ้านมันเป็นของหลุยเป็นของบริษัทหลุยเนี่ยแหละ
ไม่ใช่หลุย
แต่บริษัทหลุยเจ้าอยู่ก็ว่าจะได้
เจ้ามันชื่อเลยอ่ะ
มันซื้อเลยแหละแล้วก็ต่อมันไปมันขายคืนก็จะได้
อ๋อ
ร้อนมันไปนี่ สงครามเกิดมาก็
อ่า
ครับ
ไล่พลังของเรา
อืม
อ๋อ
เจ้าไปสิแม่นะไอ้พลังเอาหมดแล้วที่นี่มัน มันจะขายผู้เลี้ยงบุญสมห้าร้อยอะไรหมดนะ
ห้าร้อยบาท
เออ เออ
เปิดมาซื้อแบบแป้ง
อืม
หมดนะ
อ๋อ ตีกี่ไร่นะครับ
โอ้
โอ้นะ
โอ้หมดนะถึงถึงบ้านพักบ้านเพิกหมดแล้วกัน
อืม อืมเป็นหมดอ่ะ
อืม
ห้าร้อยเนี่ย
ถึงบริเวณนั่นน่ะบริเวณ
ครับ
เลี้ยงบุญสมเหมาผมแป้ง
ห้าร้อยยังแปลงอยู่นะ
โอ้
แป้ง
อ่า
แบบ
ลุยส์ เอล ที เลียวโนเวนเป็นลูกของแหม่มแอนนาเลียวโนเวนอดีตครูสอนภาษาอังกฤษในราชสำนักลุยส์ได้อาศัยความสัมพันธ์ดั้งเดิมกับราชสำนักสยามที่ได้วิ่งเล่นและมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจนได้มีตำแหน่งมีเครือสัมพันธ์กับศูนย์อำนาจสยามและต่อมาได้อาศัยเส้นสายที่สามารถเจรจาเข้าถึงราชสำนักนี่เองจนได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนทำไม้กับบริษัทบริติชบอร์เนียวอยู่ที่เมืองระแหงหรือจังหวัดตากเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะมีอายุได้ ยี่สิบเก้า ปีและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ฝรั่งทำไม้ในตำนานป่าไม้ไทยอีกคนหนึ่ง
ฝรั่งเป็นคนออกแบบ
อืม
แล้วก็คนที่ทำเนี่ยไม่ใช่ไทยนะ
ครับ
คนทำนี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกพม่า
อืม
เพราะคนคนไทยเนี่ยให้ทราบด้วยนะฮะ
ครับ
ให้ทราบด้วยว่า คนไทยหรือว่าคนท้องถิ่นนะไม่มีฝีมือ
อ๋อ
เพราะว่าเราเลยผ่านสังคมทาส
ครับ
นะ
อืม
ผ่านสังคมทาส
อืม
ก็มี แรงงานแทนเกณฑ์
อืม
คนท้องถิ่นนะครับทำอะไรไม่เป็นนะ
อ๋อ
ก็มีหน้าที่เป็นแรงงาน
อ๋อ
พูดง่ายๆว่าโอ้โห ยิ่งกว่างัวควายที่ผมใช้คำว่างัวควายที่เป็นการถวายเกียรติรัชกาลที่ห้าเพราะพระองค์เป็นทรงพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่มีการปลดปล่อยทาส
ครับครับ ครับครับ
แล้วจะในบ้านหลุยนะให้เข้าใจด้วยนะ บ้านหลุยนั่นคือเป็น โมเดลสำคัญที่ไปสร้าง ไอ้ ไอ้พระพลา
อืมอืมอืม
รับของรัชกาลที่เจ็ด
อืม
มทบสามสิบสองนั่นแหละ
อ๋อเป็นโมเดลมาจากนั่นเลย
นั่นบ้านหลังนี้แหละเป็นโมเดล
อืมครับ
นะ และบ้านหลุยนี่ก็เกิดขึ้น ได้ได้ได้มีขึ้นมาตั้งแต่สมัย งิ้วเข้าเมือง งิ้วเข้าเมือง
น่าเสียดายที่ปัจจุบันบ้านหลุยส์ไม่ได้รับความสนใจจากหน่วยงานที่รับผิดชอบในการบูรณะปรับปรุงสภาพให้กลับมีชีวิตชีวาเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นทั่วไปให้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวในอดีตของท้องถิ่นโดยเฉพาะประวัติศาสตร์การทำไม้ในยุคที่ทรัพยากรป่าไม้ของเมืองลำปางเคยเฟื่องฟูอย่างที่สุด ทีมข่าวเกือกม้าลำปางรายงาน
To be back home again.